สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องสไตล์กันกันนะคะ วันนี้อยู่กับช่วงเกมเมอร์สุดสัปดาห์ค่ะ และเราก็มีของ ใหม่จะมาอวดค่ะทุกคน ชิบ หูฟังอันเนี้ย ราคาแพงนะโอ้ นี่มันเป็นหูฟังแบบนี้นะคะ ขอโทษนะคะที่ไม่ได้เลื่อนกล่อง เพราะว่า โหตั้งกล้องอยู่ดีละ ราคาเนี้ยราคาแพงนะคะทุกคนแปดร้อยอะค่ะทุกคน โคตรแพง แต่คุณภาพเสียงก็ดีทุกคนอาจจะเห็นว่า เออมันไม่ไม่มันไม่มีใช่ไหมคะ แต่มี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้การโชว์กล่องหน่อย รุ่นเนี้ยค่ะโอ้ย เห็นไหม โอ้ ต้องเลื่อนนิดนึงโอเค ประมาณรุ่นนี้แหละค่ะ ตั้งแปดร้อยกว่าบาทเลยนะ และแถมทุกคน มันมีกล้องด้วยนะ ทุกคนแล้วก็ขี้เกียจเลื่อนให้ดูนะคะ แต่ก็กล้องกล้องก็ราคาไม่แพงนะคะ แค่สองร้อยบาทก็ไม่เป็นไร มา ถ้าทุกคนอยากเห็นหนูเล่นเกมเดี๋ยวหนูจะมาทำให้ในอีก เดี๋ยวเดี๋ยวหนูค่อยทำให้นะคะ สัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าเลยค่ะ หรือวันนี้เลย ค่ะ แนะนำเกมเลยนะคะ ชื่อเกมอะไร
เลขแล้วนะ
เริ่มเข้าเกมกันเลย ค่ะ
บอกว่าหน้าตาเกมเป็น บอกว่าหน้าตาเกมเป็นประมาณนี้
หน้าตาเกมเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละค่ะ มันคล้ายๆว่าต้องกระโดดขึ้นเติมต้องใช้สมาธิ ก็ไปเพิ่มเสียงมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคนดูไม่ได้ยิน
กัน
อะไรคะ
ตอนป ห้ากันอยากเล่นเกม Roblox ไหม
ไม่ ทุกคนแต่ว่าที่จริงเราก็เล่นได้อยู่ค่ะทุกคน แต่ว่าเราก็แค่ไม่เล่นนะคะ
ว่าไม่น่าเวลา จะเราจะหมดแล้ว
เร็ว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 ทุกคน
คิดว่าคิดว่าไปไม่ถึงกัน ยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วอะ มันก็ยากเกิน จบ
ดิ้งดงดังดิง ทุกคนค่ะแต่ถ้าเราขอบอกไว้หน่อยนะคะถ้าสมมติว่าทุกคนอยากให้เราทำเกมแบบว่า แบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะเดี๋ยวพี่เราทำให้ถ้าเป็นเกมแนวโหดนะให้พี่เราทำนะคะถ้าเป็นแบบว่าถ้าสาวๆมาคอมเมนต์ก็เดี๋ยวให้ เดี๋ยวทำให้นะคะ
กุยกุย ให้ตุงตุย ทำให้
ใช่ค่ะ ไม่เอาเกมนี้นะคะทุกคนไม่แท็กนะ
ตอนนี้น้องแกกับคนนี้อยู่อ่ะ คุณผู้หญิงอ่ะ
โอ้โห จะเพลง ทุกคนช่วยเชียร์พี่ก่อนด้วยนะคะขอให้ชนะเพียงคนเดียว
ยังยังไม่ตกอีกแล้วอ่ะ ไม่รอรอรอ ไป เยอะเยอะ อ่า perfect วันที่จำ เว้ยผู้หญิงผู้หญิงตายแล้วผู้หญิงอ่ะ อย่างนั้นผู้หญิงคนนั้นตายแล้ว
แสดงว่า
ถ้าถ้าเกิดตายอ่ะจะไปที่เริ่มใหม่ถ้าเกิดไม่เจอ checkpoint ถ้าเกิดไม่เจอ checkpoint มันก็ค่อนยากเกิน โอ้โห my god ปุ้ม เยี่ยเยี่ย โอ้ยยากเกินอ่ะ
แบบนี้แหละค่ะเล่นเกมผิด
เป็น
เอาเกมแนวต่อสู้ก็ได้นะคะ
เกิน เกินความสามารถเนาะ
เดี๋ยววันหลัง
โอ้ย
เดี๋ยวเรามาทำเกมแนวต่อสู้ให้นะคะทุกคน
มันก็ยากเกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าว no โอ้ตามมาไกล พวกพวกพวกเปลืองพวกไม่อยากเติมเงิน
ช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้ทำเกมเมอร์สุดสัปดาห์นะคะ เพราะว่า
มีงาน
มีงานเยอะค่ะ แล้ว และเดี๋ยวพอจบวันอาทิตย์นี้ไปพวกเราจะหยุดเจ็ดวัน
เติมเกมฟรี
ใครก็จะให้เติมเกมฟรีวันแล้วนะ จะมาดูกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราว่าถ้าสมมุติว่าหลังจาก
ฮะ
วันอาทิตย์นี้ไปนะคะ เราว่า
ทำไมไม่ไปนั่นวะ
ก็ พี่กรณ์พี่กรณ์เขาก็ทำเล่นในเกมทุกวันค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราทำทุกวันก็ได้
โอ้ no
หรือถ้าวันที่เราไม่มีเวลาว่างก็ขอขอโทษด้วยนะคะ
ว่าแล้วในเกมนี้บอกว่าเป็นความกดก็นี่ไง เฮ้ย
ทุกคนดูกันนะคะ พี่กรณ์จะทันไหมในเจ็ดนาที
โอ้โห คงไม่ทันอ่ะ คงไม่ทันอ่ะกัน
อ่าฮะ
เพราะว่าไม่มีใครซื้อ checkpoint บ้างเลย checkpoint อ่ะแม่งแบบเพราะว่าอยากซื้อจะกินเนี่ย เพราะว่าอยากจะว่าจะกินในการวิ่ง
อือฮะ
ในคิววิ่งอ่ะ
ตอนนี้เราอีกไกลนะคะทุกคนในสนามแข่ง
ตุ้น ใช้สมาธิแบบแบบใช้สมาธิแบบระดับขั้นสูงสุด ตรงนี้ด้วย ไอ้พวกไอ้พวกชอบประหยัดเงิน
ในโอกาสนี้ ต้องทันให้ได้นะคะ
อย่างการดูดีมันยากเกินโอ้ ดูดิเนี่ยเราชอบแบบนี้เลยอะ
เดี๋ยวมันจะถึงแล้วไม่ใช่เหรอ
แบบชอบแจ๊กๆไปมา
พี่กรณ์อยู่ตรงสีเขียวไม่ใช่เหรอ
ไม่นะกี้เราผ่านแล้วเราผ่านแล้ว
ทุก
โคตรยากเกินอ่ะจากน้ำตาลเนี่ยในตรงเนี้ยสนามเนี้ยด่านเนี้ย
อือฮึ
แล้วก็แต่แต่ยากที่สุดคือ
ทุกคน น่าจะถึงแล้วจะใกล้ถึงแล้ว
อุ้ยการทำยากนะกันมันยากมากเลย กดผ่านได้อ่ะเพราะว่าไม่มีเพราะว่าไม่มีใครเจอ
ใช่
checkpoint อ่ะเพราะว่ามันชอบประหยัดเพราะว่ามันชอบประหยัดเงิน เยอะเยอะ
No ทุกคนไม่ทันแน่เลย แต่ว่า เราขอทำให้คลิปนี้จบโดยการวิ่งต่อค่ะ
ถ้าเกิดเราถึงแล้วถ้าเกิดกันถ้าเกิดพวกเราถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดเราถึงเส้นชัยอ่ะแต่การปิดคลิปมันนานปิดคลิปเลย
โอเคค่ะเพราะว่า ประมาณว่า เกมนี้มันเล่นยากนะคะก็ ก็คงแบบว่าก็อยากทุกคนเขาก็อยากจบคลิปเร็วๆเพราะว่ามันเล่นยากนะคะ
ใช้สมาธิ
เดี๋ยวเราค่อยมาทำแนวต่อสู้นะคะทุกคน
แล้วแล้วยังไงก็แล้วแต่ คุณคุณดูดิคุณดู ว่าแต่ให้ละว่าแต่
คนดูค่ะก็ช่วยคอมเมนต์มาให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าสมมติคนดูไม่คอมเมนต์เราก็ต้องทำตามใจเรานะคะถ้าพวกคุณไม่คอมเมนต์นะคะ
เฮ้ยก็มีคนนึงถึงเส้นชัยแล้วอะ แต่คงไม่ทันหรอกดูดิ กูจะไปถึงเส้นชัยโคตรนาน
กระโดดก่อนเลย
บายบาย
บ๊ายบาย
Good night world ไม่มีใครชนะ
งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ขอบคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่กดติดตามเรากดไลค์หรือกดอะไรให้เรานะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่กรณ์ด้วยนะคะที่มาเล่นเกมให้เรา เดี๋ยววันหลังเราจะมาเล่นมั่งให้เจ้าของคลิปเล่นมั่งนะคะงั้นก็ขอ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย